ไปครับท่านผู้ชม มากินกาแฟกันนี่ตรงนี้เดี๋ยว ปิดรถก่อน โอเคลงรถกันไปหากาแฟกินกันก่อนตรงนี้ เราได้ แวะมาที่ปั๊มปตท.ที่ควนเนียง มาเติมน้ำมัน เติมเสร็จแล้วแหละ ก็เลยขับรถมาที่ นี่ปั๊มปตท.นู่นมีเซเว่นอยู่ เห็นไหม อ่ะ จอดรถเสร็จแล้วไปที่อ๋อตรงนี้มีห้องน้ำ มีห้องน้ำว่าขึ้นสูงนะตรงนั้นน่ะ ขึ้นไปทางนั้นน่ะ มีรถเทศบาลควนเนียงเข้ามาเติมน้ำมัน นี่ปั๊มน้ำมันเขา สวยนะอย่างกับปีนขึ้นเขาเลยนี่ สูงชันขึ้นไปทางนู้น นะที่ตั้งใจไว้เราจะมา นี่กินกาแฟร้านนี้ เมื่อกี้ทีมงานก็เข้าไปแล้ว เข้าไปข้างใน ปั๊มปตท.ควนเนียง สงขลา มีรถมาใช้บริการเติมน้ำมันกัน หาทางขึ้นก่อน ตรงนี้มี บริการ รถเข็น รถผู้พิการ นะเข้าไปใน ผมไม่ได้เข้าทางแค่หน้าร้านนี่แหละร้าน Amezon นี่ ทางชันขึ้นไป มีสวนสวยแถวนี้ ดอกไม้สวยๆต้นไม้ใหญ่นะตรงนี้ ป้าย Amezon เข้าไปแล้ว มีลูกค้ามานั่งดื่มอยู่ หน่อย มีทางเข้ามานะ เดี๋ยวผมจะไปสั่งกาแฟกินข้างในตอนนี้ก็ แวะมาถึงหน้าร้าน เอาแค่นี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเข้าไปหากาแฟกินที่เคาน์เตอร์ข้างในนะ สวัสดีครับ
เนี่ย ไหนนะไม่ คนหนึ่งครับมันบอกไม่เป็นหนึ่งครับเราไปธุระผมกัน มีอะไรฟังทางขึ้นเลย